จบศึกแห่งผู้พิทักษ์ซีซั่น6 wave 60 ปลดล็อกสกินทองซีลอน วันนี้จะเป็นเทคนิคศึกแห่งผู้พิทักษ์ซีซั่น6 ในการจบ wave 60 เพื่อรับสกินทองซีลอนนะครับ อันนี้ผมทำเทคนิคนี้ขึ้นมาช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าต้องรอให้จบศึกประจันบานกับซีซั่น arena ให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าการจัดทีมต้องใช้คุกกี้เยอะมากและต้องใช้ท็อปปิ้ง ค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขนมาทั้งโกดัง ก็คือจะเอาไปเฉลี่ยให้กับ 2 โหมดนั้นไม่ได้เลย สำหรับเทคนิคการจัดทีมและก็ท็อปปิ้งนะครับ หลักๆแล้วผมจะนำมาประยุกต์จากหลายๆช่องรวมๆกันนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องคุณลิลิน ช่องคุณซันนี่หลิว แล้วก็ช่อง8บาทซีนะครับ แล้วก็ประยุกต์ในแบบของตัวเองคนกำเนิดเป็นทั้งหมด 5 ทีมดังนี้นะครับ ทีมที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่จะผ่านไปถึง wave สูงๆนะ ก็คือจะเป็นทีมหลักเพียงทีมเดียวก็คือทีมที่ 1 นะครับ โดยถ้าเกิดสามารถทำได้ทั้ง เลเวลดาว skill แล้วก็ตัว สมบัติท็อปปิ้งนะครับ ได้แน่นมากพอนะครับ ก็คือมีโอกาสจะผ่านไปได้ถึงสูงสุดที่จะเป็นไปได้นะ โดยไม่ลำบากเกินไปจะเป็น wave ที่ 55 นะครับ หลังจากนั้น wave ที่ยากที่สุดนะ จะเริ่มตั้งแต่ wave ที่ 56 เป็นต้นไปเป็นบอส หมาชุดเดรสสีม่วงนะครับ มาดูตัวทีมหลักก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแนะนำว่าท็อปปิ้งทั้งหมดที่มีนะที่ดีที่สุดต้องเอามาลงให้กับทีมหนึ่งเป็นหลักเลย เป็นทีมโฮลี่เบอรี่ ไวเบอรี่ เอแคร์ น้องแกะ แล้วก็เพียววานิลานะครับ สมบัติก็ตำรา แว่นตา แล้วก็นาฬิกา ท็อปปิ้ง 2 ตัวหลักเลยนะครับ ก็คือจะเป็นลดเสียหายโฮลี่เบอรี่กับไวเบอรี่ให้ออฟเราลดเสียหายให้สูงที่สุดนะครับ อาจจะไม่ต้องสูงถึงขนาดผมนะ อันนี้ผมเอาตัวที่ดีที่สุดมาใส่เลยนะครับ จะได้ถึงประมาณ 49% อาจจะอยู่ที่ประมาณ 47% 48% ก็พอใช้ได้แล้วนะครับ 3 ตัวหลังนะครับ จะเป็น A Care น้องแกะแล้วก็เพียววานิลานะครับ ใส่เป็น cool time ล้วนทั้งหมดนะครับ ตัว damage หลักจะเป็น A Care ให้ออฟลองแล้วก็เสียหายแน่นๆหน่อยนะครับ อีก 2 ตัวเป็นตัว heal ก็อาจจะลดหลั่นกันมา มีอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องบอกก็คือ ตัวออฟลอง cool time นะครับ ไม่ได้จำเป็นในโหมดศึกผู้พิทักษ์เลย เพราะว่าความต่างกันของ cool time หลักวินาทีไม่ได้สำคัญเท่ากับโหมด arena ที่มันต้อง run ไปตามลำดับนะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการกดเปลี่ยนทีมของเรา เพราะฉะนั้น cool time ออฟลอง cool time นะครับ ก็จะมีหรือไม่มีก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้น สำคัญที่ออฟลองลดเสียหายมากกว่านะว่าจะยืนได้ถึงขนาดไหน ก็อันนี้อยากให้ใส่ใจไปที่ทีมหลักเป็นตัว แน่นๆเลยนะครับ เพราะว่าอีก4ทีมที่เหลือ ก็คือใช้เฉพาะ wave จริงๆไม่ได้ใช้แบบเยอะขนาดนั้นใช้ประมาณ 1-2 wave เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ ทั้งเลเวลดาว skill แล้วก็ท็อปปิ้งนะครับของ4ทีมที่เหลือเนี่ยนะ ก็เอาเท่าที่มีแล้วกัน แล้วถ้าเกิดทีมที่1แน่นก็ไปได้สูงสุดตามที่ผมบอกประมาณ wave 55 นะหลังจากนั้นก็56ก็ไปวัดกันที่เทคนิคแล้วก็ท็อปปิ้งของ4ทีมที่เหลือ การจัดทีมที่อีก4ทีมที่เหลือนะครับมี concept ดังนี้ ทีมที่2นะครับ จะเป็นทีมตีไว อันนี้สำหรับ ตัว อาจจะไม่ต้อง fix ตามนี้นะครับแต่ว่าตัวที่ต้องมีก็จะมี จิ้งจอกนะครับบาชูก้า แล้วก็2ตัวที่จะ buff ให้กับความเร็วโจมตีก็คือไลแลกกับมินช็อกนะอีกตัวหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆจะใส่เลยนะครับอาจจะเป็นมัดแลนก็ได้ แต่ว่าพอดีผมอยากทดลองว่าหมาป่าที่ buff มาใหม่นะครับมัน ใช้ได้ดีแค่ไหนก็เลยจะมาทดลองในโหมดนี้ด้วยสมบัติเป็นตำราผ้าคลุมแล้วก็เคียวนะครับ การจัดท็อปปิ้งนะครับทีมนี้ จะตัวแทงข้างหน้า2ตัวนะอาจจะเป็นมัดแลนหรือหมาป่าให้เป็นลดเสียหายล้วน จิ้งจอกลดเสียหายล้วน ตัวไลแลกนะครับลดเสียหายล้วนแล้วก็มินช็อกลดเสียหายล้วนมีเฉพาะบาซูก้าตัวเดียวนะที่สามารถใส่เป็นโจมตีล้วนได้เพราะว่า จะใช้ใน wave ที่56คือบอส หมาค้อนเดสสีม่วงนะครับตัวนี้จะโจมตีแรงทั้งทีมก็เลยพยายามใส่ให้เป็นลดเสียหายยกเว้นบาซูก้าที่จะกระโดดถอยหลังไปนะครับทำให้ไม่ได้รับ damage ในช่วงแรกสามารถใส่โจมตีล้วนได้เลยเพื่อเพิ่ม damage ให้กับทั้งทีม ตัว buff ผ้าคลุมนะครับควรจะให้ลงที่บาซูก้าเป็นหลักนะตัวแรกก็ต้องมีความเร็วโจมตี ส่วนอีกตัวที่เหลือนะครับแล้วแต่เพื่อนจะเลือกเลยอาจจะให้ลง หมาป่ามัดแทน จิ้งจอกหรือไล่แหลกก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบได้เลยไม่ได้มี fix ตายตัวผมจะให้ลงไปที่หมาป่านะครับอย่างที่บอกคือจะทดสอบหมาป่าความแรงของหมาป่าด้วยว่าเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับทีมนี้ออฟลองลดเสียหายไม่ต้องแน่นเหมือนผมก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้จริงๆใช้อยู่ประมาณ2 wave แล้วก็ตายไปนะ ไม่ใช่2 wave หมายถึงว่าใช้ ให้ออก skill กับบอสหมาป่าประมาณ2รอบนะครับก็ลดเลือดให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทีมที่3อันนี้เป็นทีมสำคัญที่ใช้ในการสู้กับบอสข้าวลายใน wave ที่60นะครับ กำลังพลก็จะมีดาโกโก้ คิมคอตเต็ดนะครับ อาโฟกาโต นางฟ้าทะเลแล้วก็ทับทิมนะครับ ก็คือเน้นไปที่ damage แบบแรงๆเลยนะแล้วก็ตัวสำคัญจริงๆคือครีมคอตเต็ดในการผลัก ตัวข้าวลายแล้วก็ขังเอาไว้นะครับไม่ให้มันทำงานได้ ตัวสมบัติจะเป็น ตำราเคียวคลิแล้วก็นาฬิกานะครับ ท็อปปิ้งก็จะเป็นนะโกโก้ ลดเสียหายล้วนครีมคอตเต็ดโจมตีล้วนอะโฟกาโต้โจมตีล้วน นางฟ้าทะเลโจมตีล้วน3ตัวนี้เป็นตัว damage หลักนะครับ ใช้ในการปิดเกมให้ได้ แล้วก็ตัว heal กับ buff เพิ่มแรงโจมตีของทัพทีมเป็น cool time ล้วนนะครับ อันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ ออฟลองลดเสียหายล้วนเอ้ยไม่ใช่ออฟลองลดเสียหายนะไม่ต้องเยอะขนาดผมก็ได้ แต่ว่าให้มีระดับหนึ่งแล้วก็ประมาณ 20% ขึ้นไปนะ ส่วนเฉพาะตัวแทงก็ให้สูงๆหน่อยนะครับสัก 40% ขึ้นไปกำลังดีนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้กับเว็บเดียวเลยนะครับเน้นๆเลยก็คือเข้าไลน์ ต่อมาอีก2ทีมเดี๋ยวขอพูดถึงทีมนี้ก่อน ทีมซีรอนก็สำคัญรองๆจากทีมตีไวนะครับ อันนี้สามารถปิดตัว บอสด่าน56ได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวซีรอนเลยแล้วก็รวมถึงเว็บต่อไปก็คือ47นะครับเดี๋ยวจะพูดถึงความสำคัญในตอนลุยอีกทีหนึ่ง เว็บนี้จะมีให้ทีมนี้จะมี ซีรอนนะครับนำทัพอีก4ตัวที่เหลือ ใส่อะไรก็ได้แต่ว่ามีเฉพาะหมาล่าที่สำคัญนะครับเพื่อใช้ในการ buff คิ ให้กับตัวซีรอนนะครับ อีก3ตัวที่เหลือหลังสุดนะครับให้ใช้เป็น ตัวที่มีการโจมตีเดี่ยวนะครับหรือทีมตีบอสนั่นเองใช้ในการตีบอสด่าน52เป็นกอบลินขี่รถถังศึกนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะมีตัวไหนนะครับ ของผมใช้เป็นราสเบอร์รี่ฉลามแล้วก็แวมไพร์นะ ตัวอื่นที่เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นตัว ที่เพิ่ง buff มาใหม่อย่างเค้กเวเบตก็ได้นะครับโจมตีเป้าเดี่ยวแรงๆหรือ ตัวลูกเกดก็ได้นะครับ สมบัติเป็น ตำราสัญลักษณ์อัศวินแล้วก็เคียวคีนะครับ ให้เพื่อให้ซีรอนยืนเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ท็อปปิ้งตัวนี้อาจจะต้องลงที่ซีรอนแน่นๆหน่อยเป็นลดเสียหายล้วนทั้งหมดนะครับ ตัวหมาล่านะครับเป็น cool time ล้วนเพื่อเอามา buff คิให้บ่อยที่สุด แล้วก็ตัว3ตัวหลังนะครับเป็น ให้เน้นโจมตีล้วนไปเลยนะครับ เพื่อออก damage ให้แรงๆให้ใส่บอสเดี่ยว ส่วนของแวมไพร์พอดีอันนี้ท็อปปิ้งไม่เหลือแล้วนะครับเลยมาใส่ ตัว critical จริงจะใส่เป็นโจมตีก็ได้แหละแต่ว่ามันไม่มีลดเสียหายเลยเดี๋ยวจะยืนได้ไม่นานพอนะครับ อย่างน้อยก็ควรจะให้ออก skill ใส่บอสได้ประมาณ2ครั้งนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุด ต่อมาทีมที่4อาจจะเป็นทีมที่เพื่อนสามารถปรับแก้ให้เป็นแบบของตัวเองได้มากที่สุดนะ ส่วนของผมจะใช้เป็นทีมตัว summon นะครับที่เหลือๆมา ก็จะมีช็อกชิป ตัวปุ้มปุ้ยน้ำตาลหิมะแล้วก็หอยนางรมที่เพิ่งเข้ามานะครับอยากทดสอบดูเฉยๆอีกตัวหนึ่งก็ผมใส่เป็นรสนมนะครับเพื่อจะได้ลด damage ให้กับ4ตัวที่เหลือได้บ้างนะครับ ตัวนี้สมบัติสำคัญจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่ ตัวที่เป็น ยันตัวนี้นะ ยันตัวนี้ใช้ในการสลายเกาะ ยกเลิก buff ทุกชนิดนะครับ ใช้ในด่านเดียวเลยก็คือเป็นด่านที่ 46 นะครับ เป็นกองกำลังหนอนที่มีเกาะเป็นขีดๆนะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีตอนการใช้งานจริงนะ โอเค ตอนท็อปปิ้งนี่เอาจริงเป็นทีมที่ผมท็อปปิ้งแบบห่วยสุดละ คือไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ แต่เนื่องจากผมใช้เป็นทีม summon ไงก็เลยไม่ได้จำเป็นต้องมีลดเสียหายเยอะ ของช็อกชิปผมลองใส่เป็นตัว critical ล้วนนะครับ อยากทดสอบความแรงว่า skill ของช็อกชิปมันแรงตาม critical ด้วยนะครับ เลยลองใส่เฉยๆ ตัวแทงก็ ลดเสียหายนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ใส่ลดเสียหายที่เหลือๆมานะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยขอยนางรมนะ อันนี้ผมแค่อยากทดสอบ cool time เฉยๆ จะเห็นว่าไม่มีออฟรองลดเสียหายเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้รับ damage หรอก เพราะว่าเป็นทีม summon นั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ทุกอย่างต้องแน่นจริงๆ คือทีมที่ 1 เป็นหลักนะ หลังจากนั้นก็ลดหลั่นกันไปนะครับ สำหรับการใช้งานผมขอตัดข้าม warp มาที่ด่าน 43 เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเริ่มยากจริงๆ ตั้งแต่ด่าน 44 เป็นต้นไป โดยก่อนหน้านี้ก็คือใช้ทีม 1 ที่เป็นทีมหลักนะครับ ลุยยาวมาตลอดเลยนะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนทีมใดๆทั้งสิ้น โดยให้ปรับความเร็วเป็น max สุดนะครับ ความเร็วคูณ 2.5 แล้วก็จะใช้เวลาเคลียร์จนถึงตรงนี้ประมาณ 15 นาทีได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะต้องทดสอบทีมหลายๆรอบ ดังนั้นช่วงต้นนะครับควรจะประหยัดเวลาให้มากที่สุด สำหรับ wave 44 นะครับ จะเป็นนักกล้ามนะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับทั้งทีมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าก็สามารถฮิวคืนมาได้ถ้าเกิดทุกอย่างแน่นพอนะ มาถึงตรงนี้ให้เปลี่ยนเวลาเป็นคูณ 1.5 นะครับ เพราะว่าจะต้องเริ่มเปลี่ยนทีมแล้ว หลังจากจบ wave 45 นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นทีมที่ 4 ทีม summon ที่มียันทันทีเพื่อมาทำลายเกาะของทีมนี้นะครับ wave 46 เป็นช่วงสำคัญ ห้ามเอาทีม 1 เข้าปะทะเด็ดขาด ไม่งั้นจะเสียเลือดเยอะมาก และเปลี่ยนกลับเป็นทีม 1 ที่ wave 47 นะครับ แล้วลุยต่อยาวๆ
แสงสว่างจงนำทาง แสงสว่างจงนำทาง แสงสว่างจงนำทาง
Wave 48 น้องหัวหอม เป็น wave หนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆเสียเลือดเยอะมากนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจไป เดี๋ยวก็ฮิวคืนกลับมาได้นะ
แสงสว่างจงนำทาง
Wave 49 หมากรุกไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะครับ แต่ให้เพื่อนๆระวังนะ บางทีมันจะมีกรณีช็อตที่ว่าตัวหมากรุกอ่ะมันกระโดดมาดันเราจะไปติดข้างหลังแล้วแบบทำให้เราเสียเลือดรัวๆนะ ถ้าเป็นกรณีนั้นให้ทำการรีแล้วเข้ามาใหม่
แสงสว่างจงนำทาง แสงสว่างจงนำทาง แสงสว่างจงนำทาง
ใน wave ที่ 50 ความอันตรายอย่างหนึ่งก็คือตัวปาระเบิด 2 ตัวข้างหลังนะครับ ซึ่งจะทำให้แท้งเราเสียเลือดค่อนข้างเยอะ จริงๆแล้วทีมนี้สามารถปราบได้ง่ายๆด้วยทีมดักโกโก้นะครับ สลายเกาะ แต่ว่าเราควรจะเก็บเอาไว้ในสำหรับ wave ที่ 60 เท่านั้น เช่นเดียวกับ wave ที่ 51 นะครับ โกเลมก็มีเกาะเช่นกัน แล้วก็จะลดเลือดเราได้ค่อนข้างมากนะครับ ก็ให้พยายามเลี้ยงเลือดให้อยู่ประมาณครึ่งหลอดนะครับ
แสงสว่างจงนำทาง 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 แสงสว่างจงนำทาง
พอถึง wave 52 หลังจากทีมหลักได้รับ damage 1รอบให้เปลี่ยนเป็นทีมซีลอนทันที และสมาชิกทีมซีลอนนะครับจะทำการโจมตีบอสนะครับจนเลือดลดลงมาเรื่อยๆ ให้ใช้ทีมนี้ในการสังหารบอสด่านนี้เลยนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าซีลอนต้องมีเลือดเหลืออยู่ประมาณครึ่งหลอดขึ้นไปนะครับ และ buff อมตะจากสัญลักษณ์อัศวินต้องไม่ถูกใช้งาน สมาชิกทีมจะตายกี่ตัวก็ได้ยกเว้นซีลอน และเปลี่ยนเป็นทีม1ลุยยาวที่ wave 53 ถึง wave 55
แสงสว่างจงนำทาง แสงสว่างจงนำทาง
ช่วงตั้งแต่ wave 53 จนถึง wave 55 นะครับ เป็นช่วงวัดใจเลยว่าเพื่อนๆจะสามารถ heal เลือดกลับคืนมาได้แค่ไหนนะครับ เพราะว่าทั้ง 3 wave สร้าง damage ให้กับตัวแท้งค่อนข้างหนักเลย ต้องพยายามเลี้ยงเลือดให้อยู่ประมาณครึ่งหลอดขึ้นไปนะครับ เพราะเราจะต้องนำไปยืนชนกับบอสที่ด่าน 56 อีกสักพักหนึ่ง
แสงสว่างจงนำทาง
เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าทีมที่ 1 เป็นทีมที่ลุยยางมาโดยตลอดนะครับ เปลี่ยนจริงๆก็แค่ด่านที่ 46 เพื่อสลายเกาะ และด่านที่ 52 นะครับ ต้องใช้ทีมตีบอส ในการเก็บเท่านั้น แล้วก็จะมีด่านที่ 50 กับ 51 ที่มีเกาะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้ดาร์กโก้ก็เคลียร์ง่ายๆ
แสงสว่างจงนำทาง
และ wave ที่ 55 คือ wave ที่ผ่านได้ยากที่สุด ถ้าเกิดทีมที่ 1 ไม่แน่นพอนะครับ จะเห็นว่าหนอนหรืองู 2 ตัวหลังนะครับ จะโจมตีแถวหน้าค่อนข้างรุนแรงมาก ซึ่งหากมีตัวแท้งตายขึ้นมานะครับ ต้องทำการรีโดยการกดออกแบบนี้
อาณาจักรดาร์กโกโก้ จงยั่งยืนสืบไป
และกดสู้ต่อมันจะ reset กลับไปด่านล่าสุดนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าจะรีกลับมาในสภาพนี้ได้นะครับ ต้อง ห้ามตายทั้งทีม ตายแค่ตัว 2 ตัวไม่เป็นไรนะครับ
เป็นหน้าที่ข้า แสงสว่างจงนำทาง ถอยไม่ได้แล้ว เป็นหน้าที่ข้า แสงสว่างจงนำทาง
ว่ากันตามจริง wave นี้ค่อนข้างพึ่งช็อตปฏิหารจากโล่ของ A-Care และโล่ของเพียววานิลาค่อนข้างมากเลยนะครับ และ wave ต่อไป wave ที่ 56 เป็น wave ที่ยากที่สุดของศึกผู้พิทักษ์ซีซั่นนี้เลย ให้ปรับความเร็วเป็น 1.0 เพื่อเตรียมรับแรงกระแทก
แสงสว่าง
โดยถ้าเป็นไปได้นะครับ ต้องพยายามให้ A-Care ออก skill ให้ได้ถึง 2 รอบเพื่อสะสม debuff ลดความเสียหายให้ติดไปที่ตัวบอส หลังจากนั้นให้การทำการเปลี่ยนเป็นทีมตีไวทันที และทีมที่ 1 ต้องไม่มีตัวไหนตายโดยเด็ดขาดนะครับ ให้ระวังอย่าให้ทีมตีไวตายยกทีมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นทีมซีลอนให้ทันด้วย ข้อควรระวังสำหรับตรงนี้นะครับ คือต้องให้ซีลอนเก็บบอสให้ได้ โดยมีเลือดเหลือและ buff อมตะจะไม่ถูกใช้งานโดยเด็ดขาด เพราะเราจะต้องเก็บซีลอนในสภาพติด buff เพื่อนตายยกทีม แล้วก็มาใช้ในกับ wave นี้นะครับ เพราะ wave นี้จะเป็น wave ที่ทำ damage ให้กับทั้งทีมสูงมากไม่มีทีมไหนสามารถล้มได้โดยไม่เสียเลือด มีแค่เพียงซีลอนนะครับที่สามารถยืนเก็บได้ จริงๆแล้วช็อตนี้ผมพลาดนะครับ เพราะไม่สามารถใช้ซีลอนเก็บ wave นี้จนจบได้ก็เลยค่อนข้างลน ตอนแรกเกือบจะกดทีม1ไปลงไปสู้นะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นคือตายยกทีมแน่นอน ก็เลยใช้ทีม 4 ที่คิดว่าไม่ได้ใช้งานแล้ว มาเก็บให้หมด รอบนี้ผมจบ wave 60 ก็จริงนะ แต่ว่าจะได้คะแนนน้อยหน่อยเนื่องจากทำทีมซีลอนตายไป และ wave 58 กับ wave 59 นะครับ ก่อนจะถึงบอส สามารถใช้ทีม 1 ลุยไปได้เลย โดยพยายามเลี้ยงเลือดให้ดีๆด้วย ถ้ามีใครตายก็ต้องทำการ reset ทันที
แสงสว่างจงนำทาง ถอยไม่ได้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า แสงสว่างจงนำทาง ถอยไม่ได้แล้ว
อันนี้ผมขอพูดถึงเรื่องหนึ่งก่อนจะถึง wave บอสเข้าไลน์ wave ที่ 60 นะครับ ก็คือทีมทั้งหมดที่ทำมานี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจบ wave 60 ก็พยายามทำให้ได้ตามนี้ทั้งหมด แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มุ่งหวังไปถึง wave 60 นะครับ โดยที่แบบคุกกี้เลเวลดาว skill ท็อปปิ้งสมบัตินะครับ มีคิดว่าทำไม่ได้ 60 แน่ๆนะครับ สามารถ ลุยไปได้ถึง 55 นะครับ โดยใช้ทีมทั้ง 5 ทีมนี้เช่นกัน โดย 4 ทีมที่เหลือนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวเก็บตามเว็บย่อยๆต่างๆ แล้วก็ทำทีมหลักให้แน่นๆเหมือนเดิมนะครับ คิดว่าสามารถทำได้ถึง wave 55 โดยไม่เหนื่อยมากนะครับ และสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะไม่ทราบนะครับ ก็คือตัววิจัยมีความสำคัญอย่างมากนะครับ ทั้งตัวค่า status ของคุกกี้ แล้วก็มันจะมีวิจัยเฉพาะของศึกผู้พิทักษ์อีกด้วยนะครับ ถ้าใครไม่สามารถผ่านได้ถึงประมาณ wave 50 ให้สำรวจก่อนเลยนะครับ ว่าอาจจะทีมเราเลเวลไม่ถึง ท็อปปิ้งไม่ถึง skill ไม่ถึงนะครับ รวมถึงวิจัยไม่ถึงด้วย นะครับ ประมาณนี้
ถอยไม่ได้แล้ว แสงสว่างจงนำทาง เป็นหน้าที่ข้า
มาจนถึง wave สุดท้าย wave ที่ 60 บอสเข้าไลน์กันแล้วนะครับ ตรงนี้สำคัญมากในจังหวะการเปลี่ยนทีม เมื่อได้ยินเสียง skill ของเข้าไลน์ปุ๊บ ให้เปลี่ยนเป็นทีมที่ 3 ทันที และเช็คอีกทีว่าทีม 1 A Care ไม่ตายนะครับ เพราะว่าห้ามตายโดยเด็ดขาดเลยเป็นเงื่อนไขสำคัญในการปิด wave นี้ และใช้ทีม3ที่มีครีมคอตเต็ตนะครับในการเก็บข้าวลายให้ได้ย้ำว่าต้องเก็บให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเก็บไม่ได้จะเป็นปัญหาในการจบทันทีเลย ย้ำว่าข้าวลายต้องตายและทีมนี้ต้องมีตัวอยู่อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ เพราะถ้าตายยกทีมจะไม่สามารถรีได้ และเปลี่ยนเป็นทีม1นะครับเพื่อเก็บลูกน้องมัน ที่ต้องสำคัญเลยว่า A Care ห้ามตายเด็ดขาด เพราะว่าถ้าไม่มี A Care ในทีมนะครับ ตัวลูกบอสนะจะฮิลตัวเองเรื่อยๆนะครับ จนเราไม่สามารถจบได้ หลังจากนี้ก็ชิวๆแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว
ขอบคุณทั้งหมดที่คอยช่วยนะ
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปฟังบทสนทนาเล็กน้อยหลังจากเคลียร์ได้ สำหรับความเหนื่อยยากอันยาวนานในโหมดศึกแห่งผู้พิทักษ์นี้นะครับ รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเพชร 30,000 นั่นเอง โปรไฟล์กับ skin ทองก็เท่ดี แต่ว่าเพชร 30,000 นี้ช่วยให้ มีกำลังใจในการเคลียร์ challenge ต่างๆ ต่อไปในอนาคตนะครับ ไปดู skin ทองลุงซีลอนกันหน่อย ดูเท่ดีนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ